เฮ้ยอย่าอย่ามาขวางเฮ้ยอย่า
เออ ตาย
เออ บ่าเจ้านี่แข็งเก่งชะมัดเลย
เออ เออ เออ
อย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ย
เออ เออ
เออ
ฉันจะฆ่าแก
เฮ้ยอย่า
อย่า
เออ อย่า อย่าเฮ้ย
อย่า เออ
อย่า เออ
เออ
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยอย่า เออ
จะหนีไปไหน
เฮ้ย นี่ไปกินซะเฮ้ย อย่าเฮ้ย อย่า
เออ
อย่าเออ ตายซะแกนะ
เออ อย่ามาลองดีกับข้านะ อย่า
เออ
อย่า
ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับแกทั้งวันนะเว้ยเยอะ เออ เฮ้ย เยอะเยอะ เฮ้ยเยอะเยอะเออ
เออ
เฮ้ย เออเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเยอะ เออ เฮ้ย
เยอะเออ
เยอะ เฮ้ยเยอะ เยอะเออเยอะเยอะ
เออเออ เออ เยอะเออเออ
กว่าจะตายได้ แล้วเอิร์ธล่ะ เออเออ เออ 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 ฮะ อะไรกันอะฮะแก คิดเหรอว่าฉันจะยอมให้พวกแกทำสำเร็จน่ะ ฝันไปเถอะ พวกแกสองคนน่ะไม่มีวันชนะฉันได้หรอก แกไปเอาความมั่นใจนั่นมาจากไหน ขนาดพ่อแกยังตายมาแล้วเลย ไร้ซึ่งพลังเจ้านั่นมันก็เป็นแค่คนธรรมดา ก็เหมือนกับแกที่ไร้ลุงของแกน่ะ ถ้าไม่อยากตายแบบลุงของแกแล้วก็บอกที่อยู่ของอาวุธนั่นมาซะ ไม่มีวัน ต่อให้ตายยังไงฉันก็ไม่มีวันบอกแก ก็กะไว้แล้วเชียวว่าแกต้องบอกพูดอย่างนี้ ฆ่ามันทิ้งซะ อสูรรับใช้ของฉัน อะไรเนี่ย
เออ
เอ้ยเออเฮ้ยยะ
เออ
เออ เออ เออ เฮ้ย ยะเข้ามาเลยไอ้กิ่งไม้เดินได้ยะ
เออ
เออเออ ยะเออ ว่าเอ้ย
เออ
เออเออ เจ้านี่ก็เก่งใช่ย่อยแฮะ เฮ้ย เยอะ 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 เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเออ เธอรีบหนีไปซะเอวา เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเองยะเออเข้ามาเลยไอ้กิ่งไม้เดินได้ยะเออ เออ เออ เฮ้ยเอานี่ไปกินซะยะเออ เออ เออ บ้าเอ้ย เออ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อยะเออเออยะอ่ะ เออโอ้ย ยะเออ เออเออ เออ อันก็เอาเจ้านี่ไปกินซะ เฮ้ยเฮ้ยเออ เออ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย ยะ เออ เอาล่ะเหลือแค่ลูกกระจอกมันเออ มา เฮ้ยยะเออยะเออเออ เออเออ ตาย เออ ไอ้พวกเศษสังกะสี ไอ้เศษไม้เยอะ เยอะเออ เออ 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 นายไหวไหมเนี่ยฉันไหวอยู่เอวา เออ ใหญ่นั่นเองสินะไปก่อนเลยเอวาแต่ว่า ไม่ต้องห่วงฉันเอาอยู่ ไปหาอาวุธนั่นซะ โอเค แต่นายต้องรอดกลับมาให้ได้นะเออ ดูสิใครมา เฮ้ยฉันเริ่มจะเบื่อหน้าแกเต็มทีแล้วแฮะ มาทำให้มันจบๆกันเลยดีกว่า เธอต้องการอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะส่งเธอไปอยู่กับยูเนเมซิสเอง อย่ามาทำปากดีให้มากตัวแกที่ไร้พลัง แกจะไปทำอะไรได้ เจ้ามนุษย์หน้าโง่ ลองไม่รู้หรอวะ เออ เออ ใหญ่นี่มันก็มีกี่ใหญ่นี่มันมีกี่ร่างกันแน่วะเนี่ยเออ เออเออ แกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ ยังไม่รู้ผลกันเลยเออ เออ เย เออเออ เออ ฉันจะส่งแกไปลงนรกเองเฮ้ยเยอะ เฮ้ย เฮ้ยเยอะ เฮ้ย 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 เยอะเออเฮ้ยอะไรกันอะ แยกร่างเหรอเฮ้ยเฮ้ยเยอะเออ ฮะเฮ้ยเยอะ เออ เยอะเอานี่ไปกินซะ เฮ้ยเยอะเยอะยิงไม่เข้า เฮ้ยเยอะ โถ่ยิงไม่เข้า เฮ้ยเยอะเฮ้ย เออ เออเออ เป็นอะไรไปลุกขึ้นมาสิ เออ เฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเออ เยอะ เออเฮ้ยเยอะเออ เออ เฮ้ยเยอะ เออร่างใหญ่อีกแล้ว เอออะไรกันใจนี่ก็เปลี่ยนร่างไปมาได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย เยอะ เออบ้าเอ้ย เฮ้ย มันก็ตายซะเยอะ เยอะ แก ไปลงนรกซะ เยอะ เฮ้ย เฮ้ยเยอะเยอะเออ เออ จะหนีไปไหน เฮ้ยเยอะ เยอะเยอะเฮ้ย เยอะ เยอะ เฮ้ย เฮ้ยเยอะเออ เออ เออ ถ่วงเวลาไปก็เปล่าประโยชน์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะเฮ้ย อะ เฮ้ยเออ เออ เออ เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ย เยอะ เฮ้ยเยอะ เยอะ เฮ้ยยะ เออ เยอะเฮ้ย เยอะ เฮ้ยเยอะ เออ เยอะเฮ้ยเยอะ เยอะเยอะ เยอะ เออ เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ เออ แกกล้าดียังไง มาสร้างบาดแผลบนหน้าฉัน เออ
ฉันเตือนแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าประมาทมัน มันเหยื่อของฉันนะเว้ย แล้วยังไง ไปตาม นางผู้หญิงคนนั้นซะ ก่อนที่มันจะหาอาวุธในตำนานเจอ เฮ้ย อย่ามาสั่งจะได้ไหม แกเองเหรอ Shadow Master ถ้าใช่แล้วมันจะทำไม โอ้ยังลุกขึ้นมาได้อีกเหรอวะ เฮ้ยเยอะ มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม ไปตายซะ อืม นั้นจัดให้ เออ